สวัสดีครับ ผมภพครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการทดสอบการ์ดกันให้ดูนะครับ ซึ่งการ์ดที่ผมนำมาในวันนี้ก็คือการ์ด Enchant Peach Tree ครับ ชื่อที่ผมชอบเรียกนั้นก็คือการ์ดต้นไม้ลิง หรือที่คนหลายคนจะรู้จักกันว่าคือการ์ด Auto Heal การ์ดใบนี้นะครับ มีหลายคนคงสงสัยกันนะครับว่าใน patch ปัจจุบันของ Gravity นั้นสามารถทำ Auto Bug ได้หรือเปล่า ผมจึงไปหาการ์ดใบนี้มานะครับว่ามันสามารถทำบั๊กถอดโล่ได้หรือเปล่าฮะ เพราะเนื่องจากว่าผมก็เล่น Bishop Bull หรือชูล่าด้วยแหละก็เลยอยากจะทำการทดสอบใบนี้ไปเลยในตัว ซึ่งที่ผมไปหาเจอมานั้นราคามันค่อนข้างแพงเลยนะในตลาด ที่ผมเจอมาก็คือต่ำสุดละ 900,000 ครับ มันค่อนข้างที่จะแพงมากเลย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถทำบั๊กได้เนี่ยราคามันถือว่าแพงเกินไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในตอนนี้นะครับผมได้มีโล่ที่ใส่การ์ด Enchant Peach Tree ไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจะได้เตรียมตัวทำการทดสอบกันให้ดูนะครับ คุณสมบัติการ์ด Enchant Peach Tree นะครับ คือเมื่อสร้างความเสียหายกายภาพจะสามารถที่จะทำการ Auto Heal Level 1 แทนได้ แต่ถ้าเกิดผู้ใช้มีสกิล Heal Level 10 จะสามารถ Auto Heal เป็น Level 10 แทนได้เลยครับ แต่เนื่องจากว่าไอ้การ์ดใบเนี้ยคุณสมบัติจริงๆของมันนะคือ ถ้าทำการโจมตีกายภาพแบบปกติเท่านั้น จึงจะสามารถ auto heal ได้นะครับ ไม่รวมถึงสกิลนะ เพราะว่าผมไปลองทดสอบกับชูล่าเรียบร้อยแล้ว มันไม่สามารถใช้งานได้จริงๆฮะคือชูล่าผมมาลองไปแล้วฮะโดยการกดใช้สกิลอย่าง Sky Bow หรือ Tiger Cannon กดจนใช้แบบSP หมดไป 2-3 รอบแล้วสกิล heal ก็ไม่ออกฮะเพราะฉะนั้นตัดออกได้เลยครับ เรื่องการที่จะใช้สกิลเพื่อ auto heal ออกมา ในตอนนี้นะครับผมจะใช้ตัว Battle Bishop ของผมทำการทดสอบกันเลยนะครับ เริ่มจากการทดสอบแรกนะครับ คือการทดสอบโดยการใส่โล่ไปและตีปกติไปนะครับ Attack Speed ของผมตอนที่ใส่โล่อยู่นะครับ จะอยู่ที่ 181 ครับ ซึ่งค่อนข้างจะไม่ได้ช้าเกินไปนะ แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างช้าสำหรับช่วงอาชีพคลาส3ผมใช้เวลาตีไปอยู่สักพักหนึ่งฮะ มันถือว่าค่อนข้างนานนะ มันก็จะมีแบบ auto ออกแบบ auto heal บ้างครับ มีออกบ้าง แล้วก็มีเป็นระยะเวลานานบ้าง ซึ่งมันถือว่าออกบ่อยไหมก็ผมว่าแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยบ่อยนะ แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้ครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจาก Attack Speed ของผมมันค่อนข้างที่จะช้าอยู่ระดับหนึ่งด้วยกันนะ แล้วก็การทดสอบที่2นะครับ คือการทดสอบแบบเมื่อทำการใส่โล่และถอดโล่ออก แล้วมันทำการทดลองตีนะครับ ว่ามันจะทำการแบบให้เกิดบั๊กได้ไหมบั๊กสกิล auto heal หลังจากผมที่ถอดโล่ออกไปนะครับ ผมจะมี Attack Speed อยู่ที่ 185 ถือว่าค่อนข้างสูงกว่าเดิมถึง 4 หน่วยเลย เมื่อผมใช้เวลาตีไปสักพักนะฮะถือว่าค่อนข้างนานมาก ผมก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันฮะว่าไม่สามารถที่จะทำบั๊ก auto heal ออกมาได้เลย ผมใช้เวลาแบบไปประมาณ 3-4 นาทีก็ไม่ออกมาสักนิดเลยครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่ดูได้อันนี้แล้วก็ทำการสรุปได้เลยนะครับว่า การ์ด Auto Heal นั้นไม่สามารถที่จะทำงานออกมาได้จริงๆ ในกรณีที่ต้องการให้มันบั๊กนะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ราคาในตลาดที่ 900,000 1M เนี่ย อย่าไปซื้อมันนะ ต่อให้มันถ้ามัน 1M เนี่ยยิ่งไม่น่าซื้อเลยอ่ะ ก็ อย่ามาทำตามคนแถวนี้แล้วกันเนาะที่ไปซื้อการ์ดราคา 900,000 เพื่อทำการทดสอบให้คนดูเนี่ย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำการรับชมในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนได้ตัดสินใจกันนะว่า มันคุ้มไหมที่จะซื้อการ์ด Auto Heal มา สำหรับผมเหรอ ไม่คุ้มเลย จบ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 .